ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงวันเทศกาลที่เรียกว่าน่ากลัวและชวนขนลุกที่สุดประจำปี อย่างเทศกาลฮาโลวีนกันแล้ว วันนี้ทีมงานสนุกทีวีจึงนำเรื่องบรรดาผีผีที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานที่น่ากลัวที่สุดในประเทศไทย ห้า อันดับมาฝากกัน มาเริ่มต้นที่อันดับที่ห้า ผีกระสือ กระสือเป็นผีชนิดหนึ่ง ซึ่งเชื่อกันว่าสิงสู่อยู่ในตัวของคนเพศหญิง ซึ่งโดยมากมักเป็นยายแก่ ชอบรับประทานของสดคาว มักออกหากินกลางคืน และไปแต่หัวกับตับไตไส้พุง ส่วนร่างกายคงทิ้งไว้ที่บ้าน เวลาไปจะเห็นเป็นดวงไฟดวงโต มีแสงสีเขียวเรืองวามวาม ใครคลอดลูกใหม่ กลิ่นสดคาวของเลือด จะชักนำให้ผีกระสือมา และเข้าสิงกินตับไตไส้พุงของหญิงที่คลอดลูก หรือของทารกที่คลอดนั้น กระสือนั้นเมื่อเจ็บจวนจะตายก็ไม่ตายง่ายๆ ต้องคายน้ำลายของตน ถ่ายเข้าปากลูกหลานคนใดคนหนึ่งไว้ให้สืบทอดทายาทเป็นกระสือต่อจากตน จึงจะตายได้โดยไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไป อันดับที่สี่ นางตะเคียน เป็นผีตามตำนานพื้นบ้านของไทย เป็นผีผู้หญิงที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียน ผู้คนที่มีความเชื่อเรื่องนี้ มักเชื่อว่า ต้นตะเคียนมักมีผีนางตะเคียนสิงอยู่ การจะนำเอาต้นตะเคียนมาขุดเป็นเรือ หรือนำไม้ตะเคียนมาสร้างบ้าน จำเป็นจะต้องทำพิธีบวงสรวง ขออนุญาตจากนางตะเคียนก่อน ทั้งนี้เมื่อต้นตะเคียนที่ถูกนำมาแปลสภาพเป็นยานพาหนะ หรือสิ่งปลูกสร้างแล้ว นางตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนนั้น ก็จะเปลี่ยนแปลงสถานะตามไปด้วย เช่น ถ้าเป็นเรือ นางตะเคียนก็จะกลายเป็นแม่ย่านางเรือ หรือถ้าเป็นบ้าน นางตะเคียนก็จะเป็นเจ้าที่หรือผีบ้านผีเรือน อันดับที่สาม นางตานี เป็นผีผู้หญิง เช่นเดียวกับนางตะเคียน นางตานีจะสิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี ลักษณะของปลายตานีโดยทั่วไป จะเป็นหญิงงาม นุ่งห่มตามแบบสตรีไทยโบราณ สบายสีตองอ่อน ถ้ากล้วยตานีมีลำต้นอวบ พลายนางตานีก็มีรูปทรงท้วม ถ้ามีลำต้นโปร่งเบา พรายนางตานีก็มีรูปทรงสลวย เรื่องการเรียกพายตานีนี้มีหลายตำนาน บ้างก็ว่าให้ชายที่ต้องการเรียกพายตานีมาปัสสาวะรดโคนต้นกล้วยที่กำลังออกปลีใหม่ๆ บ้างก็ว่าให้เอาของลับถูกับโคนต้นกล้วย อันดับสอง ผีปอบ เป็นผีจำพวกหนึ่งที่อยู่ในความเชื่อพื้นบ้านของไทย โดยเฉพาะในภาคอีสาน โดยเชื่อกันว่าเป็นผีที่กินของดิบๆสดๆ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม โดยมีความเชื่อว่าผู้ที่จะกลายเป็นปอบนั้น มักจะเป็นผู้เล่นคาถาอาคม หรือคุณไสย พอรักษาคาถาอาคมที่มีอยู่กับตัวไม่ได้ หรือกระทำผิดข้อห้าม ซึ่งในภาษาอีสานจะเรียกว่า คะลำ ซึ่งผู้ที่เป็นปอบจะเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ปอบเป็นผีที่ไม่มีตัวตนเหมือนกระสือหรือกองกอย แต่ปอบจะเข้าสิงสู่คนที่เป็นสื่อให้ และจะกินตับไตไส้พุงของผู้ที่โดนสิงจนกระทั่งตาย ผู้ที่โดนกินจะนอนตายเหมือนกับนอนหลับธรรมดาธรรมดา ไม่มีบาดแผล ซึ่งเรียกกันว่าไหลตาย และสุดท้ายที่ทีมงานสนุกทีวี ยกให้เป็นอันดับหนึ่งของความน่ากลัวและความเฮี้ยนต้องยกให้แม่นาคพระโขนง แม่นาคพระโขนง หรือมักเรียกสั้นๆว่าแม่นาค เป็นผีตายทั้งกลมที่เป็นที่รู้จักกันดีของไทย เชื่อว่าเรื่องของนางเกิดขึ้นจริงในสมัยรัชกาลที่สี่ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีสามีภรรยาหนุ่มสาวคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ด้วยกันที่ย่านพระโขนง สามีชื่อนายมาก ส่วนภรรยาชื่อนางนาค ทั้งสองใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน จนนางนาคตั้งครรภ์อ่อนๆ นายมากก็มีหมายเรียกให้ไปเป็นทหารประจำการที่บางกอก จนครบกำหนดคลอด ลูกของนางนาคไม่ยอมกลับหัว จึงไม่สามารถคลอดออกมาตามธรรมชาติ ก็ทานความเจ็บปวดไว้ไม่ไหว สิ้นใจไปพร้อมกับลูกในท้อง กลายเป็นผีตายทั้งกลม ถึงอย่างไรความเชื่อเรื่องแม่นาคพระโขนง ก็ยังปรากฏอยู่ในความเชื่อของคนไทย ณ วัดมหาบุตรเขตสวนหลวง ซึ่งปัจจุบันนี้มีศาลแม่นาคตั้งอยู่ ซึ่งเป็นที่สักการะบูชาอย่างมากของบุคคลทั้งในและนอกพื้นที่ โดยบุคคลเหล่านี้จะเรียกแม่นาคด้วยความเคารพว่า ย่านาค และทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นความจริงหรือไม่ก็ตาม ขอให้ผู้รับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม